ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะแปลงความชอบมาเป็นการลงทุนได้ แต่แขกรับเชิญของ Wealthy DIY ในวันนี้ค่ะ ทุกความชอบและงานอดิเรกทุกสิ่งอย่างเนี่ยแปลงมาเป็นการลงทุนที่ให้ดอกผลงอกงามซะด้วยนะคะ เราอยู่กับคุณกฤษจันทโนทก ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา สวัสดีค่ะคุณกฤษ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกทุกความชอบเลยใช่ไหมการพูดถูกใช่ไหมแปลงมา
ครับ จริงๆก็
มีอะไรบ้างอะคะ
ก็ต้องต้องเรียนว่าหลักการในการลงทุนผมเนี่ยมีการแบ่งเป็นสอง สองแบบนะครับ แบบแรกคือเป็นแบบหลักที่ผมทำมาโดยตลอด ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นการลงทุนแบบทางเลือก
อืม
นะครับ อีกแบบก็คือเป็นการลงทุนแบบปกติที่หลายๆท่านคุ้นเคยกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นหรือว่าซื้อกองทุนนะครับ
อ่า
ส่วนการลงทุนแบบแรกต้องเรียนว่าเป็นสิ่งที่ชอบมาตั้งแต่ยังยังเด็กเลยนะครับ
อืม
ซึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันมาเบื้องต้น
เล่าให้ฟังหน่อย เล่าให้ฟังหน่อยอ่า
เล่าให้ฟังว่าผมเองเนี่ยตั้งแต่เป็นตั้งแต่เด็กมาเนี่ยอาจจะค่อยไม่ไม่ได้เหมือนเด็กคนอื่นมากนัก เพราะว่า
คือผิดปกติตั้งแต่เด็กอะเหรอ
คงไม่คงไม่ได้ผิดปกติแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ชอบฟุตบอลนะครับ
อืม
ไม่ได้อ่านการ์ตูนแล้วก็ไม่ได้เล่นเกม ซึ่งสามอย่างเนี่ยน่าจะเด็กไทยส่วนใหญ่
เออ ฟุตบอล การ์ตูน
เกมไม่ได้เล่น
เกม
ตั้งแต่จำความได้ก็ไม่เคยสนใจเลย
โอ้ดูแปลกตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งพอเป็นอย่างนี้เองเนี่ยทำให้มันก็ต้องไปหาความสนใจอย่างอื่น
ค่ะ
ซึ่งก็จะเริ่มมาจากในเรื่องของการสะสมสแตมป์
อืม
สะสมพวกเหรียญหรือหรือหรือของที่เป็นอาจจะมองว่าเป็นเป็นของสะสมมากกว่าในเรื่องของการเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม นี่คือโตมาก็อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นคนมีสาระตั้งแต่เด็กค่ะ คุณผู้ชม
ครับ
อ่า
ครับ
อ่ะ สแตมป์เหรียญ
ครับ ครับผมซึ่งพอเด็กๆเนี่ยเราเริ่มสะสมพวกสแตมป์พวกเหรียญเนี่ยก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าการที่จะได้มาซึ่งของที่หายากเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้าง
อืม
มันก็ทำให้ปลูกฝังมาเราตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นการที่ว่าสมมุติว่าเรามีสแตมป์หรือเหรียญอยู่ สามสี่ แบบเราอยากได้แบบที่แพงกว่าเราก็ต้องเอา สามสี่ แบบเนี่ยไปขายหรือไปแลกเปลี่ยนมาเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการทำมาเรื่อยๆมาเลยทำให้เกิดความคุ้นเคยว่าทำยังไงที่เราต้องมีของที่ดีและมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆมันก็เลยเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กครับ
อื ม อืม
นะครับ
เดี๋ยวการให้ไล่ทีละอย่างดีกว่าค่ะ คุณกฤษว่ามีอะไรบ้างที่เป็นความชอบและงานอดิเรก
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับก็จริงๆเริ่มมาจากสแตมป์และเหรียญเป็นพื้นฐานก่อน
อ่ะ อ่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มเข้าช่วงวัยมัธยมแล้วก็หันมาสนใจในเรื่องของพวกนาฬิกาแล้วก็เรื่องของของเก่า
อืม อืม
ซึ่งอันนี้เองเนี่ยต้องเรียนว่าพอเราเห็นคนที่สะสมสแตมป์สะสมเหรียญเนี่ยเวลาเขาดูว่าจะสะสมอันไหนเนี่ยก็จะเป็นสแตมป์เก่าหายาก
อืม
เหรียญเก่าหายาก
อืม
มันก็เลยจะต่อยอดมาอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วคนที่สะสมสแตมป์สะสมเหรียญเนี่ยเวลาเข้ามาเทรดเขาจะคุยกันเรื่องอื่นผมก็จะเห็นว่าเอ๊ะความสนใจมันเริ่มเปลี่ยนจากเรื่องสแตมป์เรื่องเหรียญไปเป็นสิ่งของประเภทอื่นที่อาจจะมีความใกล้เคียงกัน
อืม อืม ตอนนั้นยังมองมองเป็นการลงทุนไหมคะ หรือว่ายังเป็นอยากสะสมก่อน
คือต้องเรียนว่าตอนเด็กๆเองเนี่ยอายุสิบกว่าขวบเรายังไม่ได้คิดว่าเราจะมาลงทุนขายกำไรแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากได้ในสิ่งที่ดีขึ้น
อื
เราก็เลยมองว่าเอ๊ะทำยังไงเอ้ยเราอยากได้นาฬิกาเรือนนี้เราก็อัปเกรดมาเป็นนาฬิกาแล้วอยากจะได้ไม่อยากจะมีนาฬิกาย่อยๆหลายๆเรือนคืออยากจะมีดีๆเลยหนึ่งเรือน
ม อัปเกรดอัปเกรด <laughs> อ่า โอ
เราก็เลย้ขายทุกอย่างแล้วก็ซื้อมาเป็นนาฬิกาเป็นเรือนแรก ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้เริ่มเข้ามาสนใจในเรื่องของนาฬิกาเนี่ย ทำให้เราได้รู้จักพวกพ่อค้าคนที่ขายของเก่า
อืม
เพราะเขาก็คงสงสัยว่าทำไมเด็กคนนี้เนี่ยอยากได้นาฬิกาเหลือเกินทำไมถึงชอบศึกษาเข้ามานั่งถามว่าเอ๊ะรุ่นนี้รุ่นไหน
<laughs> เออ เวียนมาถามใช่ไหม
ใช่ครับรุ่นนี้รุ่นไหนมันดีหรือไม่อย่างไรเขาก็เลยเหมือนกับว่าเอ็นดูเราแล้วก็ให้ความรู้แล้วพอผมมีเรือนแรกปุ๊บเนี่ยผมก็เลยอยากจะมีเรือนที่สองเรือนที่สาม
เออ อ่า
แต่เนื่องจากยังเป็น เด็กที่เพิ่งเข้าเรียนมัธยมอาจจะยังไม่ได้มีเงินก็ได้รับค่าขนมเหมือนกันทุกคนเหมือนกันเนี่ย
อ่า
กว่าจะซื้อกว่าจะหาได้มันช้า
ค่ะ
เขาก็เลยแนะนำว่า ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยถ้ากิจอยากจะเอาของพี่ไปขายแล้วก็บวกกำไรนั่นนะพี่ก็ไม่ติดนะ
อืม อืม อ่า
นั่นก็เลยเป็นที่มาในการที่เริ่มต้นทำธุรกิจจริงๆจังๆแล้วก็มองเป็นรูปแบบการลงทุนจริงๆจังๆ
มันมีหลักการซื้อไหมคะว่าซื้อขายยังไงอ่ะไม่ให้แบบไม่ให้ขาดทุนอ่ะเออได้กำไรแน่ปล่อยขายได้กำไรแน่
ครับ ครับ ต้องเรียนว่าเวลาช่วงที่ผมซื้อขายนาฬิกาหรือได้กำไรมาจากทางพ่อค้าเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ได้ลงทุนเอง
อืม
เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าในศัพท์พ่อค้าเขาเรียกว่า tiger ก็คือจับเสือมือเปล่า
อ๋อจับเสือมือเปล่า
อ่า tiger เอานาฬิกา tiger มาอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเรือนนี้
อ๋อ เขาเขาส่งโค้ดกันนี้เลยเหรอ
ใช่ครับซึ่ง เวลาทำลักษณะนั้นแล้วต้นทุนผมไม่มี
อืม
พอต้นทุนผมไม่มีเนี่ยสุดท้ายเป็นการบวกขายกำไรล้วนๆดังนั้นมันกำไรแน่นอนอยู่แล้วไงมันเพียงแต่ว่าผมต้องไปหาคนซื้อมาให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าหลักการเล่นนาฬิกาให้เป็นกำไรหรือว่ามองว่าเป็นทางเลือกในการลงทุนต้องเรียนว่ามันมีอยู่
อืม อ่า
สามสี่ ประเด็นที่ทุกคนต้องคำนึงถึงนะฮะอันดับแรกเลยคือถ้านาฬิกาเนี่ยจะสามารถรักษาสภาพหรือรักษาในเรื่องของคุณค่าของมันเพื่อไม่ให้ขาดทุนได้เนี่ย
อ่า ค่ะ
เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องซื้อมือสอง
อืม
ถ้าซื้อมือหนึ่งเนี่ยยังไงสุดท้ายแล้วโอกาสขาดทุนจะค่อนข้างสูงมากสองเนี่ยเมื่อเราซื้อนาฬิกามือสองมาแล้วเนี่ย ถ้ามันจะกำไรมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณขาย
อืม
หมายถึงคุณซื้อมาเอามาเก็บกับที่เรา
อืม
คนบอกว่าเอ้ยเรือนนี้ราคาขึ้นปรับราคาอย่างโน้นอย่างนี้
อ่าอ่า
เป็นแค่การพูดแต่สุดท้ายแล้วกำไรจะเกิดขึ้นจากการขายสินค้าชิ้นนั้นดังนั้นเนี่ยสำคัญมากก็คือว่าเมื่อซื้อมือสองมาแล้วคุณต้องมีที่ปล่อย
อืม
เพราะถ้าเกิดคุณซื้อมือสองมาแล้วคุณไม่รู้จะไปปล่อยใคร
อ่า
ไปปล่อยคืนพ่อค้าพ่อค้าก็หักคุณยังไงก็ขาดทุนอยู่ดี
ขาดทุนค่ะ
ดังนั้นจะเล่นในการกำไรหลักเกณฑ์ข้อที่สองคือซื้อมาแล้วต้องรู้ว่าจะขายใครด้วยนะครับ
ต้องรู้อ่า
อันที่สามซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญมากก็คือว่าต้องมีความรู้ความเข้าใจว่าในสิ่งที่ตัวเองซื้อมานั้นเนี่ย ตลาดในช่วงนั้นตอบรับหรือเปล่า
อืม
ยี่ห้อเป็นยี่ห้อที่คนให้ความสนใจหรือเปล่า
อืม
หรือเรื่องของฟังก์ชันนาฬิกานั้นเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ มีมูลค่าเพิ่มในตัวมันเองหรือไม่ซื้อได้วงได้เงินของตัวเองเนี่ยก็ต้องดูถึงสามข้อนี้
อืม อืม
ทุกอย่างที่ผมซื้อมาเพื่อการสะสมและลงทุนเนี่ย
อืม
ผมซื้อมาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยผมรู้แล้วแหละว่าอนาคตผมจะขายนายกนายกนายขอ
อืม อืม
ถ้าผมเบื่อผมจะไปที่คนนี้
อ่า
ดังนั้นเราจะมองข้ามช็อตไปแล้วว่าเรือนนี้เราซื้อมาถ้าเราเบื่อเราขายคนนี้เราไม่ขาดทุนหรือกำไร
อ่า อ่า นาฬิกา เดี๋ยวสแตมป์ก่อนเหรียญไปนาฬิกา ตอนนี้เริ่มเข้าสู่โหมดของของเก่า
ครับผม ครับผม
พระเครื่องศิลปวัตถุโบราณเชิญค่ะ
ครับผม ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันคนที่สะสมของลักษณะเหล่านี้เองเนี่ยจะมีความชอบในสิ่งของที่เป็นเรียกว่าเป็นของโบราณหรือของสะสมอยู่แล้วเป็นทุนเดิมดังนั้นเนี่ยในร้านที่เป็นพ่อค้าที่ขายพวกนาฬิกาหรือของเก่าเนี่ยเขาเองก็จะมีสินค้าประเภทอื่นที่อยู่ในร้านด้วยคราวนี้พอผมไปเริ่มขายนาฬิกาอันแรกก่อนจับเขาเรียกว่าไทเกอร์จับเสือมือเปล่ามาก่อนด้วยความคุ้นเคยแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็มองดูว่าเอ๊ะนาฬิกาบางครั้งเนี่ยผมไปหาลูกค้าหนึ่งคน
อืม อ่า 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 อืม
ลูกค้าคนนี้ชอบทั้งนาฬิกาและก็ชอบของเก่าด้วยผมควรจะติดของเก่าในร้านของพี่ๆเข้าไปด้วยเพื่อที่สามารถปิดการขายได้ในหนึ่งครั้ง
อ่า เออ
แล้วก็ไม่ต้องไปหยิบไปหยิบมานะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มสนใจว่าเอ๊ะของเก่าเนี่ยมันมีวิธีการดูกันยังไงของเก่าแบ่งเป็นเกรดแบบไหน
เออ อืม ค่ะ
แล้วลูกค้าคนไหนจะสนใจในสินค้าแบบไหน
อืม
ผมก็เลยเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มสนใจพวกของเก่ามาควบคู่กับนาฬิกาเพราะว่าเวลาไปหาลูกค้าหนึ่งคนมันจะได้ไม่เสียเวลาอย่างใดอย่างหนึ่ง
แตกลายสินค้า
<coughs> ใช่ครับอย่างใดหนึ่งอย่างหนึ่งเขาสนใจไป
เออ
ผมก็ถือว่าปิดการขาย
เออ
ได้ปุ๊บผมก็มาเคลียร์เงินกับพี่ๆเจ้าของร้าน
อืมจากศิลปอ่านาฬิกามาสู่พระเครื่องศิลปะวัตถุโบราณอะไรอย่างนี้มีรถมีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
พอเราพ้นก้าวสู่เรื่องของมหาลัยเริ่มทำงานทุกคนก็ต้องซื้อรถ
อืม
คราวนี้ผมจะมีความคิดอยู่เสมอว่าเวลาผมซื้อรถมาใช้ในช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดเป็นรถใหม่เนี่ยมันก็ขาดทุนผมก็ไม่เคยซื้อก็คือซื้อรถมือสอง
อืม
ก็ใช้งานตามปกติแต่คราวนี้พอหน้าที่การงานเราเริ่มมั่นคงเราเริ่มมีเงินเหลือในการเติมเต็มความชอบของเราที่ยังไม่ไม่ครบถ้วนเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมก็เริ่มไปศึกษาต่อเหมือนกันก็คือว่าเอ๊ะถ้าเราสนใจรถยนต์โบราณเนี่ยเราอยากจะเล่นในลักษณะแบบไหนปีไหนรุ่นไหนเพื่อที่สามารถซื้อมาแล้วเนี่ยผมสามารถที่จะไปทำต่อยอดของมัน
อืม อืม อ๋อ
หาของสะสมมาตกแต่งถือเป็นความชอบส่วนตัวเพลิดเพลิดเพลินไปด้วยนะครับ
เออ เออ เออ
แล้วก็ถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะปล่อยเนี่ยอาจจะไม่ได้ขายยากนักจนเกินไป
อืม
ต้องบอกว่ารถยนต์เนี่ยจะเรียกเป็นการลงทุนอาจจะถือเป็นการลงทุนที่ไม่ง่ายนะเพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนเงินง่าย
อืม
นาฬิกาเนี่ยเห็นกันชอบกันยี่ห้อดีก็ขายได้
อืม อ่า อ่า
ของโบราณบางครั้งเรารู้ว่าใครชอบเราก็ยกไปให้เขาซื้อแต่รถยนต์มันมีในเรื่องของการโอนสิทธิ์กันมีในเรื่องของการดูแลที่จอดดังนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าถ้าไม่ชอบจริงๆเนี่ย
อืม อืม อืม
ไม่ควรลงมาเล่นคือผมลงมาเล่นเพราะความชอบ
หมายถึงรถยนต์ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้มองเป็นการลงทุนเพื่อหาผลกำไรแต่มองว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและอย่างน้อยถ้าเกิดซื้อมาแล้วใส่เงินลงทุนไปแล้วทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม
ขายแล้วเนี่ยจะไม่ขาดทุน
อืม
ซึ่งพอมองโจทย์นี้ปุ๊บแล้วเนี่ยผมก็เริ่มศึกษาดูว่ารถยนต์ที่ชอบเนี่ยควรจะลงทุนในลักษณะไหนชอบแบบไหน
อืม คือดูเหมือนมันเริ่มจากความทุกอย่างเริ่มจากความชอบก่อน
ใช่ครับ
แต่ทุกสิ่งที่ที่การฟังดูขาดไม่ได้คือเรื่องการศึกษา
อ่อนสำคัญมากครับสำคัญมาก
ต้องรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
คืออย่างที่ผมเรียนคือการลงทุนเองเนี่ยมีสองทางเลือก การลงทุนแบบ alternative investment หรือการลงทุนทางเลือกที่คนชอบพูดกันกับการลงทุนแบบปกติที่คนลงทุนกัน
อืม
การลงทุนแบบทางเลือกเนี่ย ส่วนใหญ่ผู้ลงทุนที่ลงทุนแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย จะต้องมาจากความชอบแล้วก็เข้าใจแล้วก็ศึกษาอย่างแท้จริง
ค่ะ อืม
ถ้าขาดตรงนี้ไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเสียรู้ขาดทุน แล้วก็ได้มาซึ่งสิ่งที่ไม่มีคุณค่าเนี่ยสูงมาก ดังนั้นเนี่ยจะเรียนว่า
อืม
ถ้าไม่ได้เกิดจากความชอบลงทุนทางปกติไปเถอะ
อืมเอาจริงๆตอนนี้ถ้าในโหมดนี้เนี่ยนะคะ
ไม่เหมือนกัน ครับ
ทางเลือกเนี่ยทางเลือกการลงทุนนาฬิการถยนต์ศิลปะพระเครื่องอะไรชอบอะไรที่สุดคะ
จริงๆต้องเรียนว่าชอบเท่าๆกัน
อืม
และผมเองแต่เพียงแต่ว่าในในแต่ละช่วงเนี่ยมีความสนใจและก็มีจะพูดยังไงดีมี activity เนี่ย แล้วแต่ช่วง
ค่ะ
นาฬิกาเนี่ยผมทำมานานเล่นมานาน
อืมอืม
แล้วก็ต้อง
ผูกพัน
ไม่ได้เพิ่งแต่คือต้องเรียนว่าผมทำมานานจริงๆ
<laughs>
คือถ้าใครจะรู้จักจะรู้เลยว่าผมเนี่ยตั้งแต่ทำงานที่แรกจนถึงที่ปัจจุบันนี้
เออ อ่า
ใครอยากซื้อนาฬิกาเขาจะมาหาผม
อ่า
ดังนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าผมอิ่มตัวแล้ว
อืม
มีเท่าที่มีก็มีความสุขและพอแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้ซื้อหาใหม่ อาจจะมีการเปลี่ยนมือบ้าง แต่เป็นแล้วแต่จังหวะ
ค่ะ
รถยนต์มีสามคันพอแล้วไม่เอามากกว่านี้
ค่ะ
สิ่งที่ในช่วงประมาณสักห้าปีที่ผ่านมาที่เริ่มมีมากขึ้นก็จะเป็นในเรื่องของศิลปะแล้วก็มอเตอร์ไซค์ศิลปะและมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
ตอนนั้นชอบเท่ากันแต่เพียงแต่ว่ากิจกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
ห้าปีที่ผ่านมาจะเป็นมอเตอร์ไซค์กับศิลปะเยอะ
อ่า
ครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ของคุณกฤษนะคะที่เป็นการแปลงความชอบแล้วก็งานอดิเรกมาเป็นการลงทุนค่ะแต่อย่างที่เรารู้กันว่าคุณกฤษเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการเงินการธนาคารแน่นอนเขาไม่ได้มีโหมดนี้แค่นั้นนะคะ Wealthy DIY ครั้งหน้าเนี่ยยังอยู่กับคุณกฤษค่ะเดี๋ยวจะไปเจาะลึกดูว่าเออแล้วถ้าเป็นในโหมดการเงินล่ะเขาลงทุนพวกกองทงกองทุนหรือประกงประกันอะไรยังไงบ้างที่สำคัญอยากรู้ค่ะว่าแผนการเงินของเขาหน้าตาจะเป็นยังไงวันนี้ขอบคุณคุณกฤษมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ